วัดแก้ชง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่องพิกัดสถานที่ยอดนิยม แก้ชง ไหว้พระสะเดาะเคราะห์ สำหรับใครที่รู้แล้วว่าตัวเองชง หรือเกิดในปีดังต่อไปนี้ ปีระกา ปีชวด ปีเถาะ ปีมะเมีย ที่ถือว่าเป็นปีชง และปีชงร่วม และกลัวว่าจะได้รับผลกระทบในทางลบ วันนี้เราได้รวบรวมสถานที่ไหว้พระแก้ชงสะเดาะเคราะห์มาให้แล้ว แต่หากคนที่ไม่ได้ชงและอยากแวะเวียนไปไหว้ก็สามารถไปได้ วัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่ วัดจีนเก่าแก่ชื่อดังย่านเยาวราช อันเป็นสถานที่ประดิษฐานของเทวรูปสำคัญหลายองค์ ทั้งเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาหรือไท้สวยเอี๊ยะ เทพเจ้าแห่งยาหรือหมอเทวดา และที่นิยมไหว้ขอพรมากคือ เทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉสิงเอี๊ยะผู้คนนิยมมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภและเพื่อแก้ปีชงและเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต แต่ด้วยพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดทำให้ผู้ที่จะไปสักการะต้องหมั่นสังเกตและหาช่วงเวลาที่ไม่ให้แออัดจนเกินไป และยิ่งในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ยิ่งต้องโทรไปสอบถามก่อน นอกจากนี้ยังมีวิหารท้าวโลกบาลทั้งสี่มีเทวรูปเทพเจ้าสี่องค์ข้างละสององค์ในชุดนักรบจีนและถืออาวุธสิ่งของต่างๆกัน เช่น พิณ ดาบ ร่ม เจดีย์ โดยชาวจีนเรียกว่าสีไตเทียงอ้วง หมายถึงเทพเจ้าที่ปกปักรักษาคุ้มครองทิศต่างๆทั้งสี่ทิศ พิกัด เลขที่ สี่สองสาม ถนนเจริญกรุง แขวงป้อมปราบ เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ เวลาเปิดปิด แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ศาลเจ้าพ่อเสือ ตัวเหล่าเอียะ ศาลเจ้าจีนแต้จิ๋วที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ นอกจากจะมีเจ้าพ่อเสือที่เป็นจุดเด่นแล้ว ยังมีเทพสำคัญของจีน อย่างด้านในมีเอี่ยนเที่ยงส่งเต เจ้าพ่อกวนอู เจ้าพ่อเสือ องค์เฮ่งเจีย และเจ้าแม่ทับทิม แต่หากไม่ใช่ปีชง ศาลเจ้าพ่อเสือก็มักจะมีผู้คนแวะเวียนไปไหว้สักการะขอพรกันอย่างเนืองแน่นอยู่ตลอด บ้างก็เดินทางมาสะเดาะเคราะห์ในเรื่องของการงาน การเงิน หรือแม้แต่การแวะเวียนมาขอพร รวมทั้งขอโชคลาภอีกด้วย พิกัด ศาลเจ้าพ่อเสือ ตลาดสมเด็จ ตรอกสะพานยาว แขวงสมเด็จเจ้าพระยา เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์ เวลาเปิดปิด หกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร ภายในวัดแห่งนี้มีพระวิหารหลวงและพระประธานองค์สำคัญที่คนไทยคุ้นเคยกันดี นั่นคือหลวงพ่อโต หรือพระพุทธไตรรัตนนายก และยังเป็นวัดที่หลายคนนิยมไปแก้ชงสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตาอีกด้วย พระวิหารหลวง พระประธานภายในวิหารหลวง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย องค์พระประธานก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทอง พระอุโบสถวัดกัลยาณมิตร เป็นสถาปัตยกรรมรูปแบบพระราชนิยมในรัชกาลที่สาม คือลักษณะของอาคารนำเอาศิลปะจีนเข้ามาตกแต่ง มีพระไหล่รอบ ส่วนหอระฆัง พระสุนทรสมาจารย์ หรือพรหมสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตั้งอยู่ทางเหนือพระวิหารหลวง ยอดหอระฆังปั้นเป็นรูปพรหมพัก ชั้นล่างแขวนระฆังใบใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีเจดีย์ทรงกลมขนาดเล็ก ทรงระฆังคว่ำสององค์ ตั้งอยู่หน้าพระวิหารหลวง ขนาดศาลาตรีมุข ซุ้มประตูโขลนทวารศิลา แกะสลักซุ้มประตู เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบจีน ใช้หินแกรนิตแกะสลัก ตั้งอยู่ระหว่างด้านหน้าของพระวิหารหลวง และประตูศาลาตรีมุข เจดีย์บรรจุอัฐิเจ้าพระยารัตนบดินทร์ รอดกัลยาณมิตร เจดีย์เหลี่ยมย่อมุม เจดีย์ย่อมุมไม้สิบสอง องค์เจดีย์ทำด้วยหินแกรนิตแกะสลัก ฐานก่ออิฐถือปูนยกสูง ตั้งอยู่ข้างเจดีย์ บรรจุอัฐิเจ้าพระยารัตนบดินทร์ ฝั่งพระวิหารหลวงไม่ปรากฏประวัติการสร้าง และยังมีเจดีย์บรรจุอัฐิเจ้าพระยานิกรบดินทร์ โตกัลยาณมิตร เจดีย์ถะจีน ถะที สร้างขึ้นด้วยหินแกรนิตจีน ศาลาเก๋งจีน ศาลาการประเรียน ศาลาท่าน้ำ เป็นศาลาแบบไทยประเพณี คือมีช่อฟ้าใบระกา พิกัด หกห้าหก ถนนเทศบาลสายหนึ่ง แขวงวัดกัลยา เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร เวลาเปิดปิด เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ วัดเล่งเน่ยยี่สอง วัดเล่งเน่ยยี่สอง หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อวัดมังกรสอง นอกจากจะเป็นวัดที่เปิดให้ทุกคนได้เข้าไปทำพิธีแก้ชงเสริมดวงแล้ว อีกหนึ่งจุดเด่นของวัดนี้คือ สถาปัตยกรรมที่สวยงามอลังการ เหมือนกับกำลังอยู่ในไต้หวันยังไงอย่างนั้น ภายในวัดประกอบด้วย อาคารหลักได้แก่ วิหารท้าวจตุโลกบาล เป็นที่ประดิษฐานของพระโพธิสัตว์และเทพต่างๆที่พิทักษ์ปกปักพระพุทธศาสนา ด้านข้างวิหารเป็นหอกลองและหอระฆัง พระอุโบสถเป็นอาคารหลังใหญ่ที่สุดอยู่ตรงกลาง ประดิษฐานพระประธานสามองค์คือ พระศรีศากยมุนีพุทธเจ้า หรือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน พระอมิตาภพุทธเจ้า และพระไภสัชยคุรุไวฑูรย์พุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าในอดีต แต่ละองค์มีความสูงถึง สี่จุดสามสิบ เมตร นับเป็นพระประธานแบบจีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และนอกจากนี้ยังมีอาคารอื่นๆ อาทิ หอธรรม วิหารบุรพาจารย์ และโรงเรียนพระปริยัติธรรม พิกัด ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบห้า หมู่สี่ ตำบลสโหนลอย อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี หนึ่ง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 ศูนย์ เวลาเปิดปิด แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา วัดทิพยวารีวิหาร วัดกำโลยี่ วัดจีนนิกายมหายานที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี และเป็นที่ประดิษฐานขององค์เทพสำคัญสำคัญมากมาย เหมาะสำหรับมาไหว้พระขอพรและทำบุญแก้ชงเป็นอย่างมาก วัดทิพยวารีวิหาร หรือวัดกำโลยี่ อีกหนึ่งวัดที่มีชื่อเสียงสำหรับการแก้ปีชง นอกจากนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนแวะเวียนมากราบไหว้ เช่น หมออูโต เทพปรองดองหรือเทพแห่งความรัก เทพขุนพลเอี่ยยิม พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร หลวงจีนขนานัทจีนพรต เย็นบุญ อดีตเจ้าอาวาสวัดทิพยวารีวิหาร และเทพเจ้ามังกรเขียว แซหลิงเอียะ เทพารักษ์ผู้รักษาบ่อน้ำทิพย์ประจำวัดทิพยวารีวิหาร ตลอดจนยังเป็นที่เคารพในหมู่ชาวจีนอีกด้วย ด้วยเพราะชื่อเสียงในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ ตลอดจนความสมปรารถนา จึงทำให้ชื่อเสียงของวัดเป็นที่รู้จักมากขึ้นมาถึงปัจจุบัน พิกัด วัดทิพยวารีวิหาร หนึ่งร้อยสิบเก้า ซอยทิพวารี แขวงวังบุรพาภิรมย์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ เวลาเปิดปิด หกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะไปทำบุญแก้ชงสะเดาะเคราะห์ที่ไหน ลองปักหมุดและไปตามสถานที่เหล่านี้ได้เลย รับรองว่าจะทำให้ตลอดทั้งปีของคุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาอย่างแน่นอน